สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะปูพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวที่ วินโคนะคะ shopping นะคะตอนนี้ เคนกำลังเลือกซื้อ candy นะคะเพื่อนๆมีหลากหลายเลยนะ candy ลูกอมนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มีเป็นช่องๆให้เราเลือกเลยนะคะว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะเพื่อนๆ
Candy Candy.
เราสามารถตักเอาได้นะคะเพื่อนๆแล้วราคาเขาก็จะบอกนี่นะคะ price for pound นะคะ เลือกได้เลยค่ะเพื่อนๆจะเอาแบบไหนนะคะ เอาผสมกันก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าราคาเดียวกันเนี่ย เคนเลือกใหญ่เลยค่ะ เพื่อนๆคะโซนนี้จะเป็นพวกอาหาร นกอาหารหมานะคะแต่ก็คือราคาจะถูกกว่าที่เป็นแพ็คเกจจิ้งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
See, it says wild bird food.
อัน อืม
Guinea pig, parrot, rabbit, Timothy.
นี่คือเนื้อนะคะเพื่อนๆเนื้อสเต็กแล้วก็ ราคานะคะแต่ละแพ็ค เพื่อนๆคะแฮมแบบนี้นะคะที่ปูเอาไปใช้ในการผัดพวกผักต่างๆนะคะเดี๋ยวปูกำลังจะเลือก แบบที่ปูเคยใช้นะคะ ปูได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ปูได้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เอาไปผัดใส่ผักนะคะ อร่อยค่ะ แทนเนื้อหมูนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือฮอทดอกนะคะ เพื่อนๆ มีหลายแบบนะคะ
Oh, this one's the orange one like you like.
อืม เพื่อนๆคะนี่ไอไอศครีมนะคะ เพื่อนๆ
Well, we gotta go right home then.
อืม
You can't.
โอ้ยเพื่อนๆคะแผนกนี้ก็คือ พวกอ่าน้ำยาซักผ้านะคะ แล้วก็พวกน้ำยาทำความสะอาดต่างๆนะคะ เพื่อนๆนั่นก็คือสกอตไบรท์นะคะ เพื่อนๆ สกอตไบรท์รูปทรงต่างๆนะคะ นะคะ เป็นการ์ตูนก็มีนะคะ เพื่อนๆ Smell or not smell?
No smell.
Downstairs I want.
Well, let's see if we can get a smell. I know they have them at Walmart.
อืม I think this good. อืม
Here, this one smell. Oh, Febreze.
นี่
Okay.
Yes.
No, only forty though. Okay. Okay.
Okay, forty four นี่ก็ forty forty โอเค เพื่อนๆคะอันนี้ก็คือโซนซิปล็อกนะคะ ถุงพลาสติกที่มีซิปนะคะนะคะ Gallon bag เอ๊ะ
Ready?
Yes. นั่นก็คือไอศครีมนะคะเพื่อนๆ Coffee ฮะนี่ นี่นะคะเพื่อนๆ เคนมาซื้อ coffee นะคะ You want this kind?
Yeah.
Really?
That's the kind we drink in Thailand.
Yes.
But I had uh,
You have different I eat in the morning.
tasters we have,
Hmm.
and then the other one that we had were um, they were best value. They were.
เพื่อนๆคะ ตอนนี้ปูกำลังจะรอจ่ายเงินกันนะคะ เคาน์เตอร์จ่ายเงิน นี่นะคะ
You want to go look more?
นี่นะคะ เพื่อนๆของที่ปูซื้อในวันนี้นะคะ จับฉ่ายค่ะเพื่อนๆ หลายอย่างค่ะ สัพเพเหระนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะ ตอนนี้ปูจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วปูก็ออกมาข้างนอกกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไป Asian Market กันต่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปติดตามเลยค่ะ เดี๋ยวเอาของไว้ในรถก่อนนะคะ อันนี้ เพื่อนๆคะปูซื้อมะม่วงนะคะ พาวละห้าเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ตกพาวละหกเหรียญนะคะ แพงมากค่ะ
Sometime.
เอ๊ะ talk too much นะเราเนี่ย พูดมากไม่มีใครเกินเลย เพื่อนๆคะ ดูถั่วฝักยาวนะคะ สภาพแบบนี้ก็ขายได้นะคะ เพื่อนๆ นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็โยนทิ้งถังขยะแล้วนะคะ แต่ที่นี่พวกการขนส่งมันยากนะคะ นี่ก็คือผัก โซนผักต่างๆนะคะ อันนี้คือพวกเครื่องแกงแล้วก็พวกน้ำพริกต่างๆนะคะ เพื่อนๆ แต่วันนี้จริงๆแล้วปูตั้งใจมาซื้อ น้ำมะขามเปียกนะคะ เพื่อนๆ แต่ปูเห็นว่ามันมีแต่มะขามเปียกแห้งนะคะ มะขามเปียกเนื้อมะขามนะคะ แต่น้ำมะขามหาไม่เจอ